จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อเจ้ามดแดงตัวจิ๋วต้องเจอกับเมล็ดข้าวโพดใหญ่เบ้อเริ่ม ตัวเล็กแค่นี้จะทำยังไงดีล่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฉันจะเล่าเรื่องของเจ้ามดแดงน้อยสุดสู้ วันหนึ่ง มดแดงน้อยเดินเล่นอยู่ดีๆ ก็เจอเมล็ดข้าวโพดใหญ่มากเลย เยี่ยมเลย เอาไปให้เพื่อนๆ ที่รังกินดีกว่า แต่ว่า เฮ้ย หนักจังเลยอะ เจ้ามดน้อยพยายามลากดึง แต่ไม่ไหว ทันใดนั้น เพื่อนมดแดงเดินผ่านมา เป็นอะไรจ๊ะมดแดงน้อย พอรู้เรื่องก็รีบเรียกเพื่อนๆ มาช่วย ทุกคนมาช่วยกัน หนึ่ง สอง สาม แต่ข้าวโพดยังนิ่งสนิท ไม่มีใครยอมแพ้ เจ้ามดแดงตะโกนเสียงดัง เราต้องสามัคคีกัน เพื่อนๆ รออยู่ ทุกตัวรวมพลัง ฮึบ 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 เย้ ข้าวโพดขยับแล้ว พวกมดช่วยกันลากกลับรังอย่างดีใจสุดๆ นิทานเรื่องนี้สอนว่า ความสามัคคีคือพลัง แค่เราช่วยกัน ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้